สบ,ยบาดยดีี่เราก็มาพบกับ่าวผู้ใดกัมารนเจ้าหินห่างแิ้มมัดอยู่สกันเลยเงียบขนาดเลยเงียบแต่เงียบว่ามีคนจะคนเลยมาเห็ดเวียดถงมาไหมมาเร็วมาเร็วมาเร็เวเร็วลุกเร็ว อันนั้นแมวครับพระเจ้าอันนั้นนะมาเด้อมาเด้อทุงเดอ้อมาแม่มาแม่ไปใช้บูมีคนอยู่เลยลูกเขาปิดรีสอร์ทละมาเด้อมาเด้อมาเด้อทุงเดอ้อโอ้สงสารแมวคือกันเนี่ยปิดรีสอร์ทแล้ว เสีดบกใหญ่ปิดเงียบกิฟตเลยเป็นเดือนแล้วพนักง,งานบ่มีจ้าคนทวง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 มาเด้เลยลูกเด้อมาไปลูกมาแม่ไหมแมวข้าพเจ้ากับบุ๋มมียังกินแล้มามามา มาลร็วลุกมาเร็ว,รวนี่อย่างลูดว่ะจระเ่้กี้ไล่นี่นะเน็ตอย่งี้ไลน่นี่โอ้สอดกับปิด เอาจังได๋ลูกไปจังไดเอออดบักใหญ่ออกเตปิดโอ้ยตกงานกันเป็นแถบเลยข้าพเจ้าก็สิได้เมีบ้านพุ่นแลเดินไม่สาพุ่นะจักสิได้เมื่อหรือบ่สิเมื่อลก อยากไรยเบิ่งข้าวมันนี้ก็คนเต็มหมอชิดอยู่กับแมวพอบงเงาน้าทูงอยู่กับแมวกับมาพี่นอ้องเอยพวกเครื่องเล่นยังอันนี้ส่วนหนึ่งก็สื่อได้นี่จริงใหญ่บ้เข้าไปเบิ่ง มาแม่มาแม่ดีอสอร์่ไงแต่ว่าโบมีข้นมาแม่ทุมาแม่ ลาดเอาเด้อเงีย,ยบเงานขนาดเลยโอ้ตกงานกันเป็นแถบนี่บ้านยี่สอดด้วยกันไปอยู่ข้างใน บ่มี่คนผิหนอยอันอนี้ก็รถรีสอทบอ่มีคนรีสอทข้าพเจ้าใหญ่ ขนาดเลยบดรเมือบ้านซัมรีสอร์ทห้างแล้วปิดตั้งแต่เดือนมีนาหอดเมษาสองเดือน ดีแต่ว่ามีบ่มีคนงานบ่มีพนักงานเยอะแต่ข้า,เาพเจ้าเนี่ยอยู่นี่ผู้เดียวในรีสอร์ทเฝ้ารีสอร์ทเมื่อก่อนเนี่ยว่ารถจอดเต็มแล้วแถวเดินเดินนี้บุมี่แล้วเดินเดี๋ยวว่าแต่รถจอดเลย ซ้ำนีแ่แหะพี่น้องเองเงาขนาดเลยอยู่ผู้เดียวโอ้เมืองไทยโรคระบาดโรคโควิด -19 ว่าวส่นมันเลยเหตุให้สถานที่ต่างๆบรยเะเป็นรีสอร์ทโรงแรมเนาะได้ครับผลกระทบมัดรวมถึงแรงงานที่มาเหตุงานอยู่ในประเทศไทยที่ส่งผลกระทบนัก แต่ว่าโซเชยลเขาก็เมื่ออยู่บ้านน,นะเนาะเมื่ออ,อยู่บ้านบอสิเป็นทั้งแรงงานทั้งประเทศกัมพูชาแล้วก็เมียนมากับเมื่อกันเล่าเขาก็เมื่อไลายเมื่อในบึงข้าวทุกสำนักเลยทุกช่องทางบอสิเป็นออนไลน์หรือว่าไอ้ไอ้โทรทัศน์มีแต่ข้าวไอ้คนเมื่อแล้วก็คนไทยก็ มีข้าวติดเสื้อกลายคนแหละแต่โบ้โห่ตัวใหญ่เนาะมีเห็นแต่อยู่ในรตระทัดเงาพี่น้องพวกในรีสอร์ทใหญ่แต่ไม่มีคนซ้ำซ้ำบ้านห้างเลยบุ่มีไผเหลือแต่ข้ารพรเจ้าแหละสองสามคนพอได้เฝ้าแต่บ่ได้เงินแหละเฝ้าซื้อ vô cấp này là cấp mèo cấp mã này là như cấp à, thúng nó thúng nữa cái mèo cần phải kinh khảo mình lộ bye, bye xong này là đi bye bye này lúc bye bye con này bye bye con này bye bye con này lâu bye bye con này lâu